แกไวอะพูด
ยายโกะ
យើងทายากไหม
ก่อนที่จะกินกาแฟ Coffee Farm เราเลยเนาะ
นั่นแหละนี่ ยืงจน
เบาหวานคือ
จะเอาไว้
แต่ว่าเบาหวานก็บ่ขึ้นดอก
กินแต่เวลาบ่ถ่ายดิ
เออ
เออ
เบาหวานเท่าไหร่
แต่ว่าน้ำตาลสะสมที่มันหลาย
โอ้
โอ้น้ำตาลสะสมเท่าไหร่
บัตรลาวเอายืนตัวก็
จ้าน้ำตาลสะสมมีแต่88
แต่กบัตรตาจี
อ่ะ 88ก็ เยอะเยอะหรือน้อย
เยอะ
คิว
เยอะใช่ไหม
เดี๋ยวอาคิวมัน
จ้าแต่เดี๋ยวนี้แค่
อืม
200
60น้ำตาลสะสม
โอ
ก็เปลี่ยนเอาอัน
แต่
้
คิวก็ได้อันคิวก็อร่อย
ว่า มีแต่ร้อยกว่า
โอ้100 ขึ้นตลอดเลย
อันนี้ไปบำรุงร่างกายบำรุง
มีแต่ 120 130 120 130เท่านั้นแหละ
อืม เออ
คิวกับ
อ๋อเขาเรียกน้ำตาล
น้ำตาลบ่ขึ้น
เราไปยืงจอมบัตรตุนจุด
สะสมใช่ไหม อืม แล้ว
วิมุยพี่รวยเด้
เบาหวานเป็นไง
เบาหวานความดัน
ถ้ายืมมาลดยืมโล
เออเบา
ไขมัน
200 บาท
หวานเมื่อก่อนเท่าไหร่ก่อนกิน
ยกอะไร
ก็
ก่อน
นะวะ
บ่หลายมีแต่ 120 30
บอกที่อย่างนี้ปีรวยถูก
อ๋อแล้วล่าสุด
มา ล่าสุดก็มีแต่100
กินลดลง 100
จ้าเหลือ100 น้ำตาล
ความดัน
เวลากันจะไปหาหมอควันดำโสมผม
ความดันก็ ความดันก็ดี
โอ้กระหน่ำสอง
เวลาจะไปเจาะเลือด
<laughs> กินสองซองก่อนไปตรวจ
จ้าไปเจาะเลือดก็กินซองแล้ว
อ๋อ โอ้กินสองเลยเออ
คันที่เจาะเลือดคันที่ดำโสม
3 วันเด้อ ก่อนไปตรวจนะ
จ้า
สองสองสองหกซองเลยเบิ้ลเลย เออ
จำไว้
เออ
จะจำไว้
ว่าจะไปนั่งถามหมอสันปันคนติดยาเสพติด
<laughs> อ้าว เบาหวานลด น้ำตาลสะสมลด
น้ำตาลก็สะสมลด
แล้วก็ความดัน
ความดันก็ลด
เมื่อก่อน
โอ้ความดันมีแต่150 60
โอ้แล้วไปตรวจล่าสุด
จ้าล่าสุด120 จ้า 120 ถือว่าดีอยู่
120 ปกติเลยอืม
ซุมือกับ
จ้า
เออยายโก้หน้าตาสดใสขึ้น
ปกติ
จ้า
เออเหมือนยายยังอ่ะ
ยังกระบวมอยู่ดู
ยายยังก็
แต่ว่ามาหลายเดือนนี่บ่บวม้
เอาก็ยายยังเราบ่ได้ไปใส่มาใส่เด
โอ
คอยนั้
้
แต่ก่อน
นรับจ้างเรื่อย
วางหันคอยบวมว่าซั่น
เมื่อก่อนบวมบวมน้ำ
ดี
เดี๋ยวนี้ดูขาดิไม่บวมเลยใช่ไหม
บวม บ่บวมแล้วเดี๋ยวนี้
อัน นี้ผมเห็นจริงๆครับผม เนาะเมื่อก่อนแกมาเดินเหมือนกับนั่น
ตุตะตุตะบวม
เออ
กันมันขาละบวม
อันนี้ดีอยู่ถือว่ากาแฟตัวนี้ดีอยู่
เออ Coffee Farm เนาะเอาออกให้เห็นหน่อย
เนื้อละสิตัวนั่งนั่งอันละเลือน
ดีอยู่ถือว่าดีอยู่กาแฟน่ะถือว่าดีอยู่
เออ นี่เลยนะฮะวันนี้ในห้างใจดีฮะ แถม สูตรใหม่นะ 3 in 1 สูตรหญ้าหวานนะให้พี่น้องได้ชิมกัน
เห็นไหม ทุกอย่างทั้งนั้นเลย
ต้องขอบคุณ
พี่น้อง
พี่น้องบ้านกระเบื้องนะฮะ
คันอยากกินก็กินเด้อ
เออ <laughs> มาสอบถามได้เลยยะโกะนะฮะ อันนี้พิตตี้ชงชิม <laughs>
อยากกินอยู่
เออจ้า
อ้าวขอบคุณค่
แต่บ่มีเงินนี่
จ้าจ้าโอเค
ะ
ขอบคุณครับผม